โอ้ยเงินบ่มีปัญหาพันเลยละมา
ครับสวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พามาเบิ่งโคขุนวากิวครับ
สี่เมตร ข้างหนึ่งสี่ข้างหนึ่งสาม
อีกหนึ่งอาชีพครับ
สั่งเรื่อยแล้วก็ติดเขาไว้
เจ็ดเมตรสี่สิบ
ที่ทาง
ก่อนเขาขายวากิวก่อนแล้วจึงมาเอาไม้เนาะ
ครอบครัวทางผมได้ทำ
สี่ศูนย์ใส่ใส่สามนี่เดือเอาใส่สี่เอาเนาะ
ขุนครับขุน
เอาดู เส้นมันมันเดือ
ตัวนี้เป็นขุนครับไม่เป็นงัวต้นน้ำนะครับเป็นขุนเลยครับขุนขายเนื้อครับ
ใส่สี่
ในคอกนี้มีประมาณ เจ็ดตัวครับกำลังขุนอยู่เจ็ดตัวนะครับ ทางพ่อเฒ่าและแม่เฒ่านะครับ อยู่อำเภอ นาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ผมได้เดินทางมา
ห้าตัว
เยี่ยมบ้านนะครับ
แปดสิบห้าตัว
เยี่ยมบ้าน
สิบห้า
มาเล่นบ้านมา
ห้าแปดสี่สิบ
นะครับวันนี้ก็พักเลี้ยงไก่นะครับ
พันโศ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งครับ ที่ทางครอบครัวได้เฮ็ดกันนะครับ อันนี้พันธุ์วากิวครับวากิวทางญี่ปุ่นนะครับ
อ้าว
มีอยู่สี่ตัวครับวากิวสี่ตัวนะครับ
นี่
เป็นบามันโบดนะครับ ครับ
บ่บ่ได้ไปสร้าง
เอาเจ็ดนี่บ่
ฝากติดตามนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ อีกหนึ่งอาชีพ
โอ้เจ็ดพันหนึ่งได้มันไว้ให้นะ
บ่ครบมันแปดใบอยู่นี่นะ
นับบ่พอได้นี่คือหกใบจ้ะ
ครับเฮ็ดไปครับ ตาม
มันแล้วลักไปใส่แล้ว
บ่ได้ได้ใส่
ยังมีชีวิตนะครับ
บ่ได้หันน่ะ
เฮ็ดไปครับ
เจ้าอย่าว่าเด้อจูน
หมื่นแปด
นี่ก็ได้ต่อเติมอีกครับ
มาหยิบเอาเด้อ
บ่ฮอดหมื่นแปด
มื้อนี้ได้ พาพี่น้องมาต่อเติมอีกหนึ่ง
ไว้จูนมาหยิบเอาเด้อ
คอกครับ อีกหนึ่งคอกครับกำลังคุยกันเรื่อง
นะ คือมีเงินหกพันเจ็ดพันหนึ่งนี่
ซื้อเหล็กซื้อสังกะสีครับ จะนำงัวเข้ามาอีกประมาณสองตัวครับ
นี่อย่าไปแท้
แม่นตะดงบ่
บ่แม่นบ่แม่นขออันนี้ก็ขอยแตกเงินในภายใบพันข่อย
อืม กำลังยากเรื่องเงินนะครับแม่เฒ่าครับ
ไปไปในเสียทนาย
จักเท่าไหร่นั่นน่ะม่วน
แม่เฒ่ากำลัง
ฮะ
จกเงินซื้ออุปกรณ์นะครับ
เดี๋ยวยังไม่ทันได้ไอ้นั่นเรือสกู
นี่ครับ
สกูนี่
ฝากติดตามนะครับ อีกหนึ่งอาชีพ
เจ็ดพันหนึ่งได้บ่แม่นแปด
สามบ่พอ
ทางครอบครัวนะครับได้
พัน
เฮ็ดกันเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้
ต้องถามอีเหล่มันให้เท่าไหร่วาน
ที่เป็นของสายพันธุ์ทางญี่ปุ่นแล้วมั้งครับ
ห้าตัวพันหนึ่ง
วากิวครับสีดำ
ต้องถามอีเหล่ มันให้จักบาท
ยิงแนวบาง
อยู่ในกระเป๋าก็มีแต่ได้กำลังไม่ให้เท่านั้น
โอ้ย
ตอนนี้กำลังมาแรงครับ โคขุน
หมื่นเป๊ะมันน่ะกูนี่
ทาง
หมื่นแปดได้ได้มันคือมีเจ็ด ข่อยสิได้ใช้เพราะบาทอันนี้เงินพันข่อยแตกได้อันที่อันเอาไปอัน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันมาตลอดนะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับของทาง
บ่จักแต่มันแนม บ่ได้ นั่นนะ
ของเก่าเจริญฟาร์มนะครับ
โทษ
ยัน
ปฏิเสธ
นี่ครับ
ยันลงดงเลยเด้
กำลังปรับพื้นที่ทำอีกหนึ่งคอกนะครับ
เจ็ดเจ็ดอยู่น้ำข่อยเจ็ดกับสิบ
ต่อไปอีกประมาณ
เป็นมะม่วน
หนึ่งล็อกครับ
ค่ะ
ได้ลงประมาณสองตัวนะครับ
นับผิด
สองสี่
นี่ครับ
หว่านับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
น้ำกันก็ด้อเนาะมันก็นับให้